นะคะ ใบกอบเงินนะคะ กอบเงินกอบทรัพย์ค่ะนะคะ ไม้ประดับนะคะ ถามว่า เข้ากันแล้วเนาะนะคะ กับ หมกหยวกอะค่ะนะคะต้นไม้ค่ะ <laughs> นะคะ รวมผสมผสานนะคลิปนี้นะคะ ต้นไม้ค่ะ <laughs> นะคะ รวมผสมผสานนะคลิปนี้นะคะ แน่นอนอร่อย <laughs> รับรองว่าอร่อยมากค่ะนะคะ หมกหยวกค่ะ <laughs> หมกหยวกนี่แหละค่ะจาก แน่นอนอร่อย <laughs> รับรองว่าอร่อยมากค่ะนะคะ หมกหยวกค่ะ <laughs> หมกหยวกนี่แหละค่ะจาก ต้นใบตองกล้วยด่างนี่แหละค่ะนะคะ ก็กินได้นะคะ
สวยมากค่ะ แค่ใบตองเห็นไหมคะ สีสวยมากเลย แล้วคิดดูซิว่าอาหารในนั้นจะอร่อยขนาดไหน ชัวร์ค่ะ
อร่อยดีเลยล่ะค่ะนะคะ เพราะว่าเป็นกล้วยน้ำว้าชนิดหนึ่งค่ะนะคะ นี่ ในกะละมังเปล่า <laughs> หมกไปแล้วต้นไม้ใบกอบทรัพย์กอบ โชคค่ะนะคะ โชคลาภวาสนาเงินทอง โชคดีปังปังเฮงเฮงค่ะ ร่ำรวยนึ่งแล้วเนาะนะคะกับ หมกหยวกอะค่ะนะคะ ใบตองนี่แล้วนะคะ ใส่หน่อไม้ลวกนี่ก็เหลืออยู่มัดหนึ่งคุณยายบอกว่าใส่ไม่หมดค่ะ ผักขะแยงหรือผักกระแยงค่ะนะคะที่ชื่นใจนะคะเคี้ยวขึ้นมาทันตาค่ะนะคะ สวยงามมาก นี่ก็จะเป็นไม้ดอกไม้ประดับนะคะ ต้นใบตองกล้วยด่างนี่แหละค่ะนะคะ ก็กินได้นะคะ ชื่นใจนะคะ เคี้ยวขึ้นมาทันตาค่ะนะคะ สวยงามมาก นี่ก็จะเป็นไม้ดอกไม้ประดับนะคะ ใบกอบเงินนะคะ กอบเงินกอบทรัพย์ค่ะนะคะ ไม้ประดับนะคะ ถามว่า เข้ากับ
คุณกับการรับชมค่ะ
บ้านคุณพันทิพย์ก็จะชอบใส่นะคะ ใส่กับหมกหน่อไม้แกงหน่อไม้นะคะ หรือว่ากินกับส้มตำก็อร่อยค่ะนะคะ หอมดีมาค่ะ ทีนี้มาดูโต๊ะ
คุณกับการรับชมค่ะ ที่อยู่ในใบตอง ใบตองนี้คือใบตองกล้วยด่าง ใบตอง กล้วยน้ำว้า แต่เป็น ด่างค่ะ สี ในเย็นวันนี้ค่ะ หมกอะไรคุณพันทิพย์ อ๋อ นี่ค่ะ คือหมกหยวก หมกหน่อไม้นะคะ
คุณกับการรับชมค่ะ อร่อยดีเลยล่ะค่ะนะคะ เพราะว่าเป็นกล้วยน้ำว้าชนิดหนึ่งค่ะนะคะ นี่ ในกะละมังเปล่า <laughs> หมกไปแล้วค่ะ หมกหน่อไม้เนาะนะคะ หน่อไม้ที่เป็นหน่อไม้รวกค่ะ ชื่อว่าหน่อไม้รวกนะคะ ก็ หมกในบ้านคุณพันทิพย์ก็จะชอบใส่นะคะ ใส่กับหมกหน่อไม้แกงหน่อไม้นะคะ หรือว่ากินกับส้มตำก็อร่อยค่ะนะคะ หอมดีมาค่ะ ทีนี้มาดูต้นไม้ค่ะ <laughs> นะคะ รวมผสมผสานนะคลิปนี้นะคะนึ่งแล้วเนาะนะคะกับ หมกหยวกอะค่ะนะคะ ก็เลยว่าเดินมาหน้าบ้านค่ะ เห็นค่ะต้นไม้สวยงาม โดนน้ำฝนแล้วมีความ แบบ ชุ่มฉ่ำต้นใบตองกล้วยด่างนี่แหละค่ะนะคะ ก็กินได้นะคะไหมกับอาหารการทาน ก็ไม่เข้าหรอกค่ะ แต่เพียงแต่ว่า ฝนตกนะคะ หมกหน่อไม้เสร็จระหว่างค่ะนะคะ ต้นไม้มงคลประดับอยู่หน้าบ้านค่ะนะคะ สีสันสวยงามฝนตกใส่นี่โอ้เขียวนะคะ นี่เรียกว่าใบกอบซับบ้านคุณพันทิพย์ก็จะชอบใส่นะคะ ใส่กับหมกหน่อไม้แกงหน่อไม้นะคะ หรือว่ากินกับส้มตำก็อร่อยค่ะนะคะ หอมดีมาค่ะ ทีนี้มาดูต้น
แน่นอนอร่อย
รับรองว่าอร่อยมากค่ะนะคะ หมกหยวกค่ะ <laughs> หมกหยวกนี่แหละค่ะจาก ก็เลยว่าเดินมาหน้าบ้านค่ะ เห็นค่ะต้นไม้สวยงาม โดนน้ำฝนแล้วมีความ แบบ ชุ่มฉ่ำต้นไม้ใบกอบทรัพย์กอบโชคค่ะนะคะ โชคลาภวาสนาเงินทอง โชคดีปังปังเฮงเฮงค่ะ ร่ำรวยต้นใบตองกล้วยด่างนี่แหละค่ะนะคะ ก็กินได้นะคะ ใบตองนี่แล้วนะคะ ใส่หน่อไม้รวกนี่ก็เหลืออยู่มัดหนึ่งคุณยายบอกว่าใส่ไม่หมดค่ะ ผักขะแยงหรือผักกระแยงค่ะนะคะ ที่บ้านคุณพันทิพย์ก็จะชอบใส่นะคะ ใส่กับหมกหน่อไม้แกงหน่อไม้นะคะ หรือว่ากินกับส้มตำก็อร่อยค่ะนะคะ หอมดีมาค่ะ ทีนี้มาดูต้น
สวยมากค่ะ แค่ใบตองเห็นไหมคะ สีสวยมากเลย เราคิดดูซิว่าอาหารในนั้นจะอร่อยขนาดไหน ชัวร์ค่ะ
นะคะ ใบกอบเงินนะคะ กอบเงินกอบทรัพย์ค่ะนะคะ ไม้ประดับนะคะ ถามว่า เข้ากับบ้านคุณพันทิพย์ก็จะชอบใส่นะคะ ใส่กับหมกหน่อไม้แกงหน่อไม้นะคะ หรือว่ากินกับส้มตำก็อร่อยค่ะนะคะ หอมดีมาค่ะ ทีนี้มาดูต้นไม้ค่ะ <laughs> นะคะ รวมผสมผสานนะคลิปนี้นะคะค่ะนะคะ ต้นไม้มงคลประดับอยู่หน้าบ้านค่ะนะคะ สีสันสวยงามฝนตกใส่นี่โอ้เขียวนะคะ นี่เรียกว่าใบกอบทรัพย์ ต้นใบตองกล้วยด่างนี่แหละค่ะนะคะ ก็กินได้นะคะ ต้นใบตองกล้วยด่างนี่แหละค่ะนะคะ ก็กินได้นะคะ
ที่อยู่ในใบตอง ใบตองนี้คือใบตองกล้วยด่าง ใบตอง กล้วยน้ำว้า แต่เป็น ด่างค่ะ สี
ค่ะ หมกหน่อไม้เนาะนะคะ หน่อไม้ที่เป็นหน่อไม้รวกค่ะ ชื่อว่าหน่อไม้รวกนะคะ ก็ หมกใน อร่อยดีเลยล่ะค่ะนะคะ เพราะว่าเป็นกล้วยน้ำว้าชนิดหนึ่งค่ะนะคะ นี่ ในกะละมังเปล่า <laughs> หมกไปแล้วนึ่งแล้วเนาะนะคะ กับ หมกหยวกอะค่ะนะคะ
แน่นอน อร่อย
รับรองว่าอร่อยมากค่ะนะคะ หมกหยวกค่ะ <laughs> หมกหยวกนี่แหละค่ะจาก
ในเย็นวันนี้ค่ะ หมกอะไรคุณพันทิพย์ อ๋อ นี่ค่ะ คือหมกหยวก หมกหน่อไม้นะคะ
พืชประดับที่ตกแต่งอยู่หน้าบ้านนะคะ นี่ก็ ให้รับชมนะคะว่าสวยงามดีค่ะ
แน่นอน อร่อย
รับรองว่าอร่อยมากค่ะนะคะ หมกหยวกค่ะ <laughs> หมกหยวกนี่แหละค่ะจากพืชประดับที่ตกแต่งอยู่หน้าบ้านนะคะ นี่ก็ ให้รับชมนะคะว่าสวยงามดีค่ะต้นไม้ใบกอบทรัพย์กอบโชคค่ะนะคะ โชคลาภวาสนาเงินทองโชคดีปังๆเฮงๆค่ะ ร่ำรวย
ที่อยู่ในใบตอง ใบตองนี้คือใบตองกล้วยด่าง ใบตอง กล้วยน้ำว้า แต่เป็น ด่างค่ะ สี
ต้นไม้ค่ะ <laughs> นะคะ รวมผสมผสานนะคลิปนี้นะคะ
แน่นอน อร่อย
รับรองว่าอร่อยมากค่ะนะคะ หมกหยวกค่ะ <laughs> หมกหยวกนี่แหละค่ะจาก ชื่นใจนะคะ เคี้ยวขึ้นมาทันตาค่ะนะคะ สวยงามมาก นี่ก็จะเป็นไม้ดอกไม้ประดับนะคะ คุณกับการรับชมค่ะ
ที่อยู่ในใบตอง ใบตองนี้คือใบตองกล้วยด่าง ใบตอง กล้วยน้ำว้า แต่เป็น ด่างค่ะ สี
กันไหมกับอาหารการทาน ก็ไม่เข้าหรอกค่ะ แต่เพียงแต่ว่า ฝนตกนะคะ หมกหน่อไม้เสร็จระหว่างก็เลยว่าเดินมาหน้าบ้านค่ะ เห็นค่ะต้นไม้สวยงาม โดนน้ำฝนแล้วมีความ แบบ ชุ่มฉ่ำค่ะนะคะ ต้นไม้มงคลประดับอยู่หน้าบ้านค่ะนะคะ สีสันสวยงามฝนตกใส่นี่โอ้เขียวนะคะ นี่เรียกว่าใบกอบทรัพย์
ที่อยู่ในใบตอง ใบตองนี้คือใบตองกล้วยด่าง ใบตอง กล้วยน้ำว้า แต่เป็น ด่างค่ะ สี ในเย็นวันนี้ค่ะ หมกอะไรคุณพันทิพย์ อ๋อ นี่ค่ะ คือหมกหยวก หมกหน่อไม้นะคะ
ต้นไม้ใบกอบทรัพย์กอบโชคค่ะนะคะ โชคลาภวาสนาเงินทอง โชคดีปังๆเฮงๆค่ะ ร่ำรวยนึ่งแล้วเนาะนะคะ กับ หมกหยวกอะค่ะนะคะ อร่อยดีเลยล่ะค่ะนะคะ เพราะว่าเป็นกล้วยน้ำว้าชนิดหนึ่งค่ะนะคะ นี่ ในกะละมังเปล่า <laughs> หมกไปแล้ว
ในเย็นวันนี้ค่ะ หมกอะไรคุณพันทิพย์ อ๋อ นี่ค่ะ คือหมกหยวก หมกหน่อไม้นะคะ
ต้นไม้ค่ะ <laughs> นะคะ รวมผสมผสานนะคลิปนี้นะคะ ก็เลยว่าเดินมาหน้าบ้านค่ะ เห็นค่ะต้นไม้สวยงาม โดนน้ำฝนแล้วมีความ แบบ ชุ่มฉ่ำค่ะ อร่อยดีเลยล่ะค่ะนะคะ เพราะว่าเป็นกล้วยน้ำว้าชนิดหนึ่งค่ะนะคะ นี่ ในกะละมังเปล่า <laughs> หมกไปแล้วต้นไม้ค่ะ